โจ้ทำอะไรนะโจ้ทำอะไรนะปิ้งเหรอ
นะครับ ปิ้งปลาครับ
เฮ้ยปิ้งอย่างนี้เหรอเตาดีๆมันก็มีอยู่นะ
เอาจัดการ
นี่อย่างเนี้ย
อะไรเนี่ย
เตาดิ
เตาดิ
เตาอะไรใส่
เตาอะไรพี่มันเป็นขนาดนี
เตาอะไรใส่ถุงผ้าอย่างนั้น
้
เตาอะไร
โอ้ไม่แล้วป่าไม่แล้ว ป่าไม่ก็บอกแล้วว่าเตา
สนใจแต่เตาไม่สนใจปลา
โอ้
เตาดีๆก็มีเดี๋ยวมันคือมามีขนาดนี้นี่เตาเหรอ
เอาดูสิ
มันแค่นี้เหรอ
เตา เตาหรอก
เอาเดี๋ยวผมหยิบขึ้นมาก่อนนะ นี่คืออะไรเหล็กปิ้ง
ไม่ไปทำอะไร
โอ้มันกางออกได้
จริงๆมันใช้งานมาหลายรอบแล้ว
โอ้มาตรฐาน อะไรเนี่ย
โอ้นี่ขามัน
ที่ตก ไม่ใช่ที่ตกปลาหรอวะ
นี่คืออะไรวะเดี๋ยวสืบไปก่อน
อย่างนี้เหรอ
ประกอบไปแล้วนะ
งงเลย
อย่าให้ผิดพลาด
โอ้มีกระถางด้วย
อ๋อมันเป็นเตาสแตนเลสนี่นะใช้งานสายแคมปิ้งเนี่ยดูดิอย่างเงี้ยมัน โอ้ย มันไม่มาตรฐานนะ
ไม่ใช่กระถางดอกไม้เหรอ
มันเก็บง่ายไง
ก็ว่ากันนะ เนี่ย วิธีประกอบ เนี่ยดูหนึ่งวิธีประกอบ มันจะมีขาเหล็กพับได้
ผมว่าอย่างนี้นะ
ไม่ใช
ตอนแรกผมก็อย่างนั้นแหละ
่
ใช่ไหม
ตอนแรกผมก็คิดว่างั้นแหละ
เออ
เนี่ย
เรามาอีกคน
วางไว้อย่างงี้
โอ้
แล้ว
อย่างนี้ใช่ไหม
แล้วเนี่ยมันกางออกได้พับได้ เอา
เหมือนกระถางดอกไม้เลยเนาะ
มันคือหดล่ะ เอาได้ยัง กางออกได้ เป็นแบบนี้นี่ เนี่ยมันมาใน แพ็กเกจจิ้งในกระเป๋า คือนี่ เนี่ย สะดวกสบาย แล้วเราก็ เอาถ่านมาใส่เอาถ่านมาใส่เลย
มีถ่านไหมล่ะเอาถ่านไหมล่ะเราอะ
เดี๋ยวมาดูครับ
เป็นคนไม่เอาถ่านซะแล้ว
ทาน
ถ่านอยู่ไหนล่ะ
เนี่ย
เอาทานจริงไหมล่ะ
แม่
นี่
ตอบ
เอาถ่านจริงไหมล่ะ
ใส่ถ่านเลยใส่เลย
เอาใส่จริงเลยเหรอ
เออ
ใส่แล้วเนาะของจริงเลยนะ
เอาจะใส่ให้เอา
ก็ต้องเอาไฟใส่ก่อน
นี่ดู
เดี๋ยวเอาไฟก่อน
ใช่ครับเราก็ต้องใส่ถ่านประมาณนี้เราถึงจะได้
แล้วก็ต้องรอให้มัน
3 วัน รอ 3 วัน
ทำอะไรเดี๋ยว
รอให้มันเพิง
แต่ปลานี่สุกแล้วกินก่อนเด้อ ปลาก็ไม่บ้างเลย ไม่มืออาชีพเลย
อยู่เนี่ย
โอ้อยู่ไหนไฟอยู่ไหนวะ
ขอท่าอยู่ครับดู
ไฟอยู่ไหนวะ
ปวดหัวพวกรีวิวจังวะ
มันเหมือนจะเข้าท่ามันจะดีนะเหมือนมันจะดีนะมัน
เหมือนจะดีนะ
ใครไปเทถ่านใส่
เออเหมือนจะดีนะ
นี่แหละเราก็เทถ่านใส่แบบเหมือนเมื่อกี้นะตอนรีวิวนะ
มา
เราก็ไม่ต้องเทเยอะไปนั้น
นี่ได้ปิ้งหมูอยู่ให้มันติดก่อน
จะไปเคาะดิ มันจะไม่ติด เดี๋ยว
เนี่ยเอามาใส่เยอะๆเลย
มีปืนยิงแก๊สอยู่นะอย่าให้โมโหดิ
เยอะๆเลย เยอะๆเลย
พอแล้ว
แป๊บเดียวแล้ว
อ๋อที่มันสุกๆนะ
ติดแล้ว
เอาตรงที่มันสุกนะ
เอ้านั่นก็มีเตานี่หว่า เตาเยอะแยะไปหมด
เอามารีวิวบ่
ตอนนี้เนี่ย
นี่คลาสสิกพับเก็บง่าย
ครับ
ความเย็นลดเร็ว ความร้อนลดเร็วเก็บง่าย
อย่าไปใส่เยอะ
สายแคมปิ้งต้องควรมีครับ
เอาปลามันปิ้งมาเนี่ย
กดสั่งที่ตะกร้าหรือว่าร้านไหนคือว่าราคาเท่าไหร่ ต้องดูในที่ตะกร้านะครับผมเพราะว่าราคาบางร้านอาจจะไม่ตรงกัน ต้อง
ไม่มันได้คูปองอ่ะบางคนเราได้คูปองค่าส่งอาจจะถูกลง
บางคนก็ได้คูปองส่วนลดก็มีนะครับทางร้านค้า
ก็ กดถูกจังหวะ พวกนี้มัน
ไม่รู้ จังหวะไหนมันได้สายแคมปิ้งอ่ะควรจะมีแหละ
จริงๆอ่ะ ตัวนี้เราจะลงคลิปก่อนปีใหม่ครับแต่ว่าสินค้าหมด เพิ่งจะมีตอนเพิ่งจะเติมครับเพิ่งจะเติมร้านเติมของช่วงหลังปีใหม่มานี่ก็เลยได้มาทำคลิป
เนี่ยต้องควรมีแล้วหน้าหนาวแคมปิ้ง
จะเข้าทายกับ
มีคนสั่งจองไปเยอะแล้ว
ตอนนี้ก็ กี่อันแล้ว
เยอะเยอะเยอะเดี๋ยวแล้วพอมีคนสั่งเยอะ
เยอะ ใช่
ออกรุ่นใหม่มาแล้ว
ใช่
ยังไม่ได้เอามา <laughs> มีรุ่นใหม่กว่านี้อีก
อยู่ต้นไม้
แต่อันนี้ก็โอเคแล้วเพราะว่ารุ่นใหม่มันจะ
อันนี้เป็นสายแคมปิ้ง
ใหญ่กว่านี้แล้วก็มีความซับซ้อนกว่าในการกลางมากกว่านี้ อันนี้ว่าโอเคละง่าย เพราะว่าบางคนขนาดเป็นช่างเชื่อมช่าง
ง่ายไหม
ซ่อมรถซ่อมอะไรก็จริงบางทีมันก็ทำไม่เป็นกัน
ไม่หรอกมันบางครั้งเขาก็ต้นแบบก็มันไม่น่าจะมีนะ
อย่าไปแก้ตัวดิ อย่าไปแก้ตัวดิ เขาก็รู้หมดว่าเป็นเรา
นะ อ๋อใช่ไอ้พวกช่างออกลงออกเหล็กพวกนี้เหรอ
ไม่ใช่ไอ้ช่างโจ้ช่างไฟ
เอาเลย
อะไรเนี่ย
เนี่ยควันออกปากนะตอนนี้9 องศาโอ้
เอาคัดก่อนเด้อภาพบรรยากาศ การใช้เตา มันเป็น เตา ปิ้งย่างนะฮะเป็นเตาถ่านนี่แหละครับ
รีวิวตอนนี้ด้วย
โอ้นั่นเป็นรุ่นคลาสสิก ปลูกต้นไม้ได้ ช่วงฤดูฝนก็เอาไปปลูกต้นไม้ช่วงฤดูหนาวก็เอามาก่อไฟ
ล้างมือตรงไหนวะเนี่ย
ไม่น่าไปจับหรอก
ออกจากกองไฟไม่ได้เลย
โมต้อมกระทกโลกเพียบเลยว่ะ วันนั้นเขาคิดค่ากระทกโลกเราหรือเปล่าวะ
10 บาทเหรอ
ที่เราไปเปิดอะ
เออแล้วเอาไปเองหรือว่า
เอาไปเองเอาไปเองมันมีอะ
เขามี ก็นึกว่า เอ้าร้านอย่างนี้มันมีกระทงโลกขาย
มี
มันมีให้กินด้วยเหรอวะ
เอาไปเอง
ก็ว่า